สวัสดีครับ และนี่ก็คือลุคใหม่ครับ
ใช่แล้ว
ครับ หลังจากที่ทำโรงเรือนมาหลายวันนะครับ ผมก็เริ่มยาวแล้วก็โทรมมากๆเลยก็แห้งเสียมากๆเลยครับเบลก็จะมา
และผมครับ วันนี้
modify ปรับลุคใหม่กับพี่หมวยครับ
มาถึง
พี่หมวยก็จับดูผมเลยครับ แล้วก็ประเมินผมครับลืมถ่ายเอาไว้ช่วงแรกนะครับมัวแต่ทำคอนเทนต์หน้านี้นะครับเบลก็ดัดกับพี่หมวยไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลงนะพี่หมวยก็บอกว่าให้เลี้ยงเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ครับเบลทำสีหนักมากเลยครับแล้วผมก็เสียสุดๆเลยจัดเต็มเลยครับ
แต่ว่า ก่อน นะครับ คือ พี่หมวยก็
เปิดกุบำรุงให้สุดใช้เครื่องทำ
สุด
treatment deep layer นะคะบำรุงปิดเกล็ดเส้นผมหลังทำเคมีช่วยให้ผมนุ่มเงา
ครับ ช่วย
บำรุงได้ลึกถึงแก่นชั้นในของเส้นผม
ของ
ตอนทำก็รู้สึกสบายมากเลยครับ เหมือนได้สปาผมเลยครับ ได้ความรู้สึกเหมือนอบไอน้ำแต่ไม่ร้อนเหมือนอบไอน้ำนะครับ
ครับ
ไม่ทำให้ผมเสีย ส่วนผลิตภัณฑ์ของเส้นผมนะครับ
ยะ
พี่หมวยก็จะอ่านค่าผมก่อนว่าเราจะรับได้ขนาดไหนนะครับพี่หมวยก็จะจัดการ
แล้ว
modify ให้เลยครับ ด้วยประสบการณ์แล้วก็ความรู้ของพี่หมวยนะจากคนที่ผมเสียมากๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถทำให้ฟื้นฟูกลับมาได้นะพี่หมวยนะครับเป็นช่างคนหนึ่งนะครับที่จริงใจมากๆเลยมาแบบไหนก็คือไม่กักเลยครับ
ครับ ผม
ใส่บำรุงให้สุดๆเลยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องผมอะไรมากมายนะครับ
คือเบล
แต่ว่าได้พี่หมวยเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับควรใช้ยี่ห้อไหนหรือว่าควรใช้แบบไหนนะหมวยก็ทราบดีว่าเบลนะครับขายเครื่องสำอางอยู่แล้วก็จะคอยขอคำแนะนำจากพี่หมวยอยู่ตลอดเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีหรือเปล่ายี่ห้อนี้เหมาะกับเส้นผมแบบไหนจะถามพี่หมวยแบบไหนนะครับพี่หมวยก็ตอบได้หมดเลยก็ได้ความรู้มาบอกกับลูกค้าอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะสินค้าแบบไหนรูปแบบไหนนะครับเบลก็จะศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็จะไปแนะนำลูกค้าน้อยนะครับเราก็จะตอบคำถามลูกค้าได้เวลาลูกค้าถามนะในทุกๆ
คอยครับ ว่าน้องเบล และพี่ครับ เบล ยี่ห้อ ว่า และเบลครับ ไม่ครับ อย่างนะครับ ในครับ
วงการนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเราต้องเอาตัวเข้าหาขอความรู้จากเขานะครับเบลเชื่อว่าทุกสายอาชีพนะครับมันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดเลยและก็สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ครับเป็นยังไงบ้างครับกับลุคใหม่ของเบลครับโดยพี่หมวยนะครับ
เขา ครับ ครับ ครับ
modify ให้ปรับลุคจากคนที่ดูตี๋ๆนะครับดูแบบมีอะไรขึ้นมาเยอะเลยโดยปกตินะครับร้านพี่หมวยจะอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีนะแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่หมวยได้ย้ายกลับมาทำที่บ้านนะลูกค้าเดิมบางท่านก็พอจะทราบกันแล้วนะแต่บางท่านก็ยังไม่ทราบนะใครอยากจะทำผมกับพี่หมวยนะคะไปหาพี่หมวยที่ร้านเดิมไม่เจอนะสามารถติดต่อ
ให้ ครับ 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 แล้ว ก็สาครับ
inbox สอบถามพี่หมวยได้เลยโทรสอบถามพี่หมวยเอาก็ได้นะส่วนพิกัดร้านนะครับก็ไปไม่ยากเลยแถวบ้านปึกชลบุรีครับไปถนนเส้นทัศนาการเด้นนะทางเข้าอยู่ตรงข้ามร้านราชาหมอนทองครับเข้าซอยไปเจอศาลพระภูมินะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปเล็กน้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ตรงไปอีกเล็กน้อยครับเลี้ยวขวาก็จะเจอร้านเลยครับเป็นร้านลับๆนะครับที่การันตีโดยช่างมืออาชีพเลยครับโดยตอนนี้นะครับพี่หมวยก็จะรับเป็นการนัดคิวนะเพราะเวลาปกตินะครับพี่หมวยก็จะออกไปทำงานข้างนอกนะครับแล้วก็จะมีออกไปสอนด้วยตอรอนะครับต้องนัดเท่านั้นนะครับถึงจะได้ทำถ้าไม่นัดนี่คือไม่ได้ทำเลยนะที่สนใจนะครับก็
หรือจะ ครับ อยู่ครับ ครับ เลี้ยว ตรง แล้วครับ ครับ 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 ด้วย ใครครับ
inbox ลองให้พี่หมวยประเมินผมดูก่อนได้เลยครับที่สุดนี้นะครับก็ฝากติดตามเบลด้วยนะครับไว้เบลจะพาไปแนะนำร้านอื่นๆอีกนะครับไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ท้าย ครับ กด ตาม